สวัสดีจ้าแม่อุ๋ยกินแซ่บ มาหาอยู่อุดรพี่น้องจ้า หยุดหลายมือก็เลยมาเนาะจ้ะเนาะ จัดซอยจุให้เลยวันนี้แซ่บๆเสือร้องไห้ เนื้อผักขี้อันเอียงก่อนล่ะ
คันแท้นะ
คันแท่หน้าแล้วก็อันผักขี้ริ้วพี่น้องตับ แซ่บคือเก่ามาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่กินดิบก็กดผ่านได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หลานมากินน้ำ แม่ลูกอ่อนอยากกินซอยจุพี่น้องจ้าจัดให้จ้า <laughs> ปุ่นแก้วแซ่บๆคมๆอันลูกเพิ่นกะยานมแล้วล่ะพี่น้องได้หลายเดือนแล้วจ้า กินโลด ลุย เนื้องามงาม
กินเนื้อดีกว่า
เนื้องาม
แซ่บปะนาย
แซ่บโพดโพพี่น้องอันเทื่อแรกของแม่อุ้ยได้นี่กินเสือร้องไห้นี่ เห็นแต่ผู้อื่นกินสิเป็นยังไงพี่น้องลองเบิ่ง ลองเบิ่งเด้อ น้องเอ้ย มันสิเป็นจังไดลอง
ขมอำลำดีขนาด
<laughs> ผัก หลังบ้านยายบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง
กินเนื้ออื่นมาเป็นกินแต่เนื้อ
แม่ลูกอ่อนกินเครื่องในบ่เป็น <laughs> แตง ผู้ใดบอกว่าคนรุ่นใหม่บ่กิน แซ่บบ่
กินดีขนาดแซ่บครับ
<laughs> แซ่บ ลืม
ไม่ว่ากันอะไร
คะน้าสวยๆ
ซิมมึงด้วยนี่
กรอบแซ่บ เด็กน้อยกินไม่เป็นสวัสดีครับกันสวัสดีครับลูกชาย
โมกินไหม อืม
ไปไหนกัน
จะไป ทุ่งนา
จะไปทุ่งนา
จะไปลงเอ้ยเขาเรียกว่าไปนะ ไปลงข่าว
ไปลองข้าว
พี่สาวซื้อผ้ากันเป็น เฮ็ดอันเตรียมดินปลูกทุเรียนพี่น้อง ปลูกทุเรียน
อ้าวว่าหมดเลยทั้งคู่เลยเหรอ
ย่างน้ำก้นกันลุยๆ
เอามอไซค์ไปได้ไหม ใช้แรงงานเด็กเดินไป
แรงงานเด็กไปลูกไป เดี๋ยวตามไป
ตามไป
ได้มา
ไม่กิน
<laughs> ยายกินไหม
ไม่กิน ไม่อยากกิน กินไม่ได้ ไม่มีฟัน
ทักทาย FG หน่อย
นั่งลงอย่านั่งลง
ไม่เห็นหน้าเลย
นี่ ทักทาย
โอ้
ทักทาย FC หน่อยยาย
ยายเรากินแบบนี้มาเป็น
หากินบ่เป็นบ่มี
งำไม่ได้
ยำบ่ได้
อืม ยาย
กินบ่ได้
คุยแจวค่ะ
กินเลยกินเลยยำบ่ได้กินบ่ได้กินเลย
ไปน้าบ่ ยายไปน้ำเขาบ่
ไปน่าสิไปย่างไปเบิ่งเขาอยู่เหนื่อยๆไป
กินข้าวจะค่ำก่อนพี่น้อง มันสิอันนั่น มันสิเสียบท้อง
ซูชิ ซูชิอีสาน เอามากินสักคำหน่อยเป็นสีแสบๆท้อง
ลองไปข้างหน้า
ว่าแบบ
เป็นกรอบๆเป็นกรอบๆ
กรุบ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 
เนื้อบันเฮามันบ่เหนียวจ้าซื้อใหม่ๆเลย แนวมักพี่น้องจ้า คำใหญ่ตาสวด งามงาม ลองเทื่อแรก
เป็นไง
มันเป็นมันๆแตกในปาก
นะ
<laughs> ก็แซ่บดีอยู่ แม่สดมากวันนี้ปลาเต็มนาอยู่ แตง ผักติ้ว
เฮ็ดแจ่วอะไร
ข้าวคั่วไม่ไหม
แบบ
มาซิมไหม <laughs> พี่สาวเขามากิน <laughs> กรอบแซ่บ
เนื้อสด
เพิ่นเห็นหน้ากินออกคลิปลงคลิปเห็นเราอยากนำว่าซั่นเพิ่น <laughs> นี่คือหน้าคือกินเป็นแต่แซ่บแล้วจัน <laughs> มากินน้ำ ตุยตุยตุย
มันเข้ากันบ่กับผักนอก
ลองมึงขมหน่อยๆ
เผ็ดได้บาด
เผ็ดเกลียว พริกบ้านเฮา ยำปุดๆดีๆตะละ บักแตงแก้เผ็ด <laughs> มัน
ไม่ขนาด ไม่ได้ปาดเดียว
กัดกินเลย <laughs> พี่เด ปาด ตับคือหวานแท้ แซ่บ
กินบ่เป็นตับ
ของแซ่บ
กินเป็นแล้วเนื้อ น้องกินมาตับหวาน
มา
มาชิมดู
เอาชิมตับ
หมดก่อนนะ ทำยังไงแบบ
คำใหญ่ตาสวดหูดังปึง นี่ จิตมัน คุยเอาคุยเอา แซ่บ <laughs> โอ้ยหน้าดำ ลืม ดอกค่ะแก่แล้ว ปนกบแล้ว สิไปตลาดหน้าเรือ
ไม่ได้
หาซื้อฮวกหมกอยากกิน กับอันนั้นแหม อีหยังก่อ
ไม่เห็นละโงกบ่ เห็ดไข่บ่
จังว่าสิไปเบิ่งเห็ดละโงกเห็ดไข่มาปนจังว่า ถ้ามีเห็ดไข่สิมาปนสู่กินพี่น้องจ้า
<laughs>
ฮ้อน แดดเปรี้ยงๆเลย
จมูกเรามาแล้ว เห็ด
กินเผ็ดสู้หน้าบ่ได้ร้าน แต่ตำบักหุ่งโซตายกันบ่
เอาหงโซตาย มาโหลดแต่บอกคุณ
เขาพอแล้วพี่น้อง กินหลายมันสิอ้วน มากินตับหวาน
มาเร็ว เดี๋ยวสองตอนสุดท้าย
เหลือไปหายอยู่ <laughs> เออหลานมากิน หลานมากินตับ
แต่งตัวสวยๆมากินตับ
ปอบ
บ่สวยได้มั้ยเนี่ย
แก้วก็สิหมดนั่น
จิ้มได้หลาย
<laughs> หลานชาย
เปลือกกับน้อง
ไอ้ก๊อฟ
เรียนช่างกลหรือเทคนิคนะ
เทคนิค
เทคนิคการผลิต การช่างกลโรงงานแต่ว่าเป็นปวส
เรียนอยู่เทคนิควะจ้ะ
ปวสนี่นั้น
หลานชายล่า
ไปคักแล้ว ไอ้เฮียที่เขาเอิญนะ
<laughs> ลองไหมอ่ะ
อืม อ้าว
กินเป็นแต่ตับ กินแต่เนี้ยมันแสบแต่เนาะ
ทั้งเอ๋ยทั้งหนอง
กินว่าได้ไปอยู่แม่
แต่ตอนนึงเนี่ย ลุย
เป็นชิ้นสุดท้าย แซ่บๆ อ๋อ
เอ้ย เผ็ดลูกโดดพี่น้องเอ้ย
สายใจ
เผ็ดลูกโดด แก้วกระเมิดพอดีบัน
ผักอีกอย่างนี่
ผักติ้ว หมดพอดีพี่น้อง แซ่บ หมด เหลือแต่พริก แซ่บปะ
แซ่บ
สะใจ <laughs> ไปเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า